พี่น้องแท็กส์พน้อมครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของคนที่หนีภาษีว่ามันมีเรื่องที่น่ากลัวรอคุณอยู่แล้วก็วกเรียกได้ว่ามันเป็นอวสานของคนที่คิดจะหนีภาษีเลยทําไมผมถึงพูดแบบนั้นแล้วผมพูดแบบนั้นเพราะอะไรเรามารับชมรับฟังในคลิปนี้กันได้ ไม่ได้เอาจริงแบบนี้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าที่เราจะมาคุยกันกลับสู่หมดเดิมดีกว่านะฮะสิ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับจริงเป็นเรื่องที่หลายคนควรจะรู้ไว้แล้วก็ mindset ทัศนคติบางอย่างในการจัดการภาษีเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนไปครับซึ่งที่มาที่ไปเป็นอะไรแบบไหนผมสรุปประเด็นมาให้ฟังแล้วในคลิปนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามแท็กสปากหนอมไว้ด้วยนะครับผมอระรฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับเหตุผลที่ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเอาภาษคนหนีภาษีเนี่ยม มีที่มาที่ไปแบบนี้นะครับจริงๆแล้วโดยส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะหนีหรือใครจะเสียถูกต้องอันเนี้ยมันเป็นทางเลือกที่แต่ละคนเลือกอยู่แล้วว่าใครอยากจะเสียถูกต้องใครอยากจะหนีภาษีใครอยากทำอะไรไปแต่ว่าขอให้คุณรู้ว่าคุณกําลังเลือกเส้นทางไหนอยู่แล้วก็เส้นทางนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์กับคุณจริงๆอันนี้คือสิ่งที่คุณ,คณต้องตัดสินใจกันเองผมไม่มีอำนาจไปตัดสินใครนะครับแต่ว่าที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยอยากให้เห็นว่าในกฎหมายใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทําให้โอกาสในการหลบหนีภาษีเนี่ยหรือาการ ยากขึ้นแล้วมันยากขึ้นแบบไหนยังไงนะครับก็เลยมีตัวอย่างสักประมาณ3เรื่องมาพูดคุยให้ฟังแล้วถ้าเราเอา3เรื่องนี้เนี่ยมาเชื่อมโยงกันรับรองเลยว่ามันจะเห็นอะไรแปลก เกิดขึ้นแน่นอนครับเราไปที่หัวข้อแรกกันเลยครับหัวข้อแรกนะครับเป็นเรื่องของธนาคารส่งข้อมูลสมการนะครับซึ่งจริงแล้วผมเนี่ยก็ทาคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายคลิปมากแนละ้วทั้งตอบปัญหาคําถามต่างๆทั้งเรื่องของการนแนะนําแนวทางในการจัดการรวมถึงอัปเดตกฎหมายนะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยไม่ใช่กฎหมายใหม่มันออกมาตั้งแต่ประมาณป,าณปี6-162แล้วแล้วก็มาบังคับใช้จริงจังในปี63ก็จะเห็นว่าหลายคนก็ยังมีคําถามวนๆอยู่ในคลิปเก่าๆที่เคยทําก็ยังมีคนมาถามอยู่ว่าแบบนั้นจะโดนไหมแบบนี้จะโดนไหมนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแบบสั้้นๆออีีกทแต่ถาเเดรยยล แนะนำให้กลับไปดูคลิปยาวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าธนาคารส่งข้อมูลสามาัมภารนะครับมันคืออะไรนะครับมันคือเงื่อนไขที่กฎหมายกําหนดไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีรายการธุรกรรมที่เป็นเงินเข้าบัญชีเนี่ยรวมกันตั้งแต่3 0 0พันครั้งขึ้นไปโดยที่ไม่สนใจจํานวนเงินเนี่ยถ้ามันเข้าเหตุการณ์นี้เนี่ยธนาคารมีหน้าที่ส่งข้อมูลสามาัมภารโดยนับทุกบัญชีธนาคารนะครับที่อยู่ในธนาคารนั้นๆเช่นธนาคาร A ที่ผมเปิดบัญชีอยู่มีอยู่3บัญชีรายการเข้าของสบัญชีเนี่ยจะถูกนับรวมกันถ้ามันถึง3มันครั้งเมื่ แบบนึงนะครับที่จะส่งข้อมูลได้เหมือนกันก็คือมีกรณีการฝากหรือรับโอนเงินเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ย เท่ากับ400ครั้งน้อยกว่าเมื่อกี้นะแต่ว่ายอดรวมเนี่ยรวมกันแล้วถึง2ล้านบาทกลับไปที่ธนาคาร A ที่ผมเปิดบัญชีเมื่อกี้นะครับสมมติ3บัญชีเมื่อกี้เนี่ยถ้ามันมียอดเงินเข้าทั้งหมด400ครั้งแล้วยอดรวมมาถึง2ล้านบาทแบบนี้ธนาคาร A ก็ส่งเลยนั้นมันก็ต้องดู2เงื่อนไขนี้ว่ามันจะถึงเงื่อนไขไหนก่อนหรือโดนเงื่อนไขแบบไหนก่อนถ้าโดนก็จะต้องถูกส่งข้อมูลกับสามะาก่ทีนี้ความน่ากลัวของเรื่องนี้คืออะไรนะครับมันไม่ใช่แค่ธนาคารครับจริงๆแล้วมันมีีี่่งสาานนก้น้ห็ท นล้นหลายคนจะบอกว่าโอ้ยเลี่ยงไปใช้ e wallet ก็ไม่ใช่แบบแ,แ,แปลว่าจะรอดเพราะมีสิทธ์จะโดนแล้วก็จานวนครั้งจํานวนอะไรที่ส่งเนี่ยมันก็เป็นครั้งที่พอจะเดาได้ว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติหรือเป็นธุรกรรมที่กฎหมายเขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะก็คือถ้าใครมันถึงครั้งประมาณนี้ก็แปลว่าเขาน่าจะทาธุรกรรมธุรก,กิจอะไรบางอย่างแหละไม่งั้นจำนวนครั้งไม่น่าจะถึงประเด็นตรงนี้เนี่ยหลายคนชอบพูดแบบนี้นะครับอันนี้เจอมาบ่อยๆเลยก็บอกว่า เปิดมาเลยหลายธนาคารสิเปิดไปเลย10ธนาคาร20ธนาคารแล้วกระจายบัญชีให้ทั่วแบบนี้ก็ไม่โดนส่งแล้วคําตอบคือใช่เพราะว่ากฎหมายนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ส่งข้อมูลเฉยดังนั้นถ้าเกิดจานวนครั้งคุณไม่ถึงจํานวนเงินคุณไม่ถึงตามที่เขากำหนดคุณก็ไม่ถูกส่งข้อมูลแต่ปัญหามันเป็นแบบนี้ครับหลายคนไม่เข้าใจว่าการส่งกับการตรวจและการยื่นภาษีเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันการส่งเนี่ยมันจะส่งเมื่อเข้าตามครั้งและก็จํานวนเงินที่กฎหมายเขากาหนดไว้ถ้าเข้าธนาคารมีหน้าที่ส่งสถาบันการเงินมีหน้าที่ส่งหรือว่าผู้้้ใหหบรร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 ิกกาาาาาอีีวววตตตมนท่่สสสงจจจคคืุณ แม้ว่าคุณจะไม่ถูกส่งข้อมูลถ้าสัมภารกรมีข้อมูลเพียงพอและสงสัยว่าคุณกำลังเสียภาษีไม่ถูกต้องสามาัมภารกรมีอำนาจตรวจดังนั้นการส่งกับการตรวจ2เรื่องนี้มันคนละเรื่องกันส่วนตัวคุณมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ยื่นภาษีให้ถูกต้องตามที่เงื่อนไขกฎหมายกำหนดไว้ข้อควรระวังของเรื่องนี้เวลามันเจอมันเจอแบบนี้ครับถ้าคุณเลือกว,วิธีการกระจายบัญชีเปิดหลายธนาคารแล้วบอกว่าเออฉันไม่ถูกส่งข้อมูลแต่วันที่คุณถูกตรวจสอบสมมติสามาัมภารมาตรวจคุณคุณจะตอบเขายังไงว่าไอ้บัญชีที่เปิดไปหลายบัญชีีีีกกกรรรระะะะะจจจาาาาายยยบบบััญชพพวนนเเเเ่ออไงทหหตตตุุผผลลคณมป็ มัดตัวคุณว่าคุณกำลังหนีภาษีอยู่ซึ่งสิ่งที่ทางสำมะกอออกมาพูดตลอดนะครับตั้งแต่มีกฎหมายฉบับนี้ออกมาคือบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ถูกส่งข้อมูลแล้วยื่นภาษีถูกต้องเนี่ยสำมะกอจะจัดเขาเป็นกลุ่มดีแล้วก็ไม่ตรวจสอบภาษีหรือตรวจสอบค่อนข้างน้อยเพราะถือว่าเป็นผู้ประกอบการหรือคนทาธุรกิจที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่สำมะกอออกมาพูดแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อหรือไม่อยากฟังหรือแบบเออไม่จริงหลอกอะไรแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเนาะนี่คือสิ่งที่เขาพูดไป ขึ้นมาบางทีเราอาจจะตอบคาถามไม่ได้ก็ได้แล้วสุดท้ายเราอาจจะเสียภาษีมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะนั้นตรงนี้ต้องทําความเข้าใจให้ดีแล้วก็วางแผนให้ถูกต้องนะครับซึ่งธนาคารส่งข้อมูลสำรรมะกเป็นแค่หนึ่งเรื่องในการตรวจสอบของสำรรมะกไม่ใช่แปลว่าคุณถูกส่งแล้วเขาจะตรวจคุณเลยเพราะในหลักเกณฑ์การตรวจสอบของสำรรมะกที่เรียกว่า Big d a t a ยังมีอะไรมากมายกว่านั้นรออยู่อันนี้ผ่านไปข้อแรกแล้วเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันครับแม่ วันนี้ดูเครียดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นอะไรที่หลายคนไม่เข้าใจแล้วพยายามจะกระจายครับแต่ว่าผมอยากจะเอามารวมกันแล้วให้เห็นภาพว่ามันมีปัญหามากขึ้นแน่ๆอะมาที่ข้อ2อครับอันนี้ฮะาารส่งข้อมูลเหมือนกันครับออกมาใกล้ๆกับการส่งข้อมูลให้สามกรกับกฎหมายเมื่อกี้แต่ว่าเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลการคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเราการส่งข้อมูลดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยมันเริ่มต้นจากหลักการกฎหมายที่ว่าถ้าคุณมีดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์ทั้งปีนะรวมทุกธนาคารไม่เกคคุณไม่้ตออง็ื องถูกหกักภาษีให้จ่ายไว15้15%ปกติถ้าเกิดมีดอกเบีย้ยเนี่ยถ้าเป็นฝากประจำเป็นอะไรพวกนี้มาถูกหกักว้า15%เนาะแต่ว่าถ้าเป็นดอกเบีย้ยออมทรัพย์เนี่ยถ้ารวมกันทุกบัญชีธนาคารแล้วมันยังไม่เกิน20,000บาทคุณจะไม่ถูกหกักภาษีสิ่งที่เกิดขึ้นข,นของกฎหมายฉบับ,บนี้มายุ่งอะไรคนระับมันมีเรื่องของการส่งข้อมูลครับถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ยอมให้ส่งข้อมูลมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่ยอมให้ส่งข้อมูลครับธนาคารจะไม่สนใจทันทีว่าคุณมีดอกเบี้ยถึง20,000หรืือออออเเปลล่่่่่าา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 าถถ้้้้้คคคคุุุณณณบบบกกวยยจจะะสงขมมมูัันนไไธรรทํแีีหภษ ดอกเบบี้ยของคุณจะกเรื่องตรงนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งครับถ้าคุณถูกธนาคารหักภาษี15%ของดอกเบี้ยที่ได้รับไว้เนี่ยสำมะกงก็จะรู้ครับว่าบัญชีธนาคารที่คุณมีเนี่ยคุณมีดอกเบี้ยเท่าไหร่ คุณมีรายได้เท่าไหร่เห็นไหมครับยังไงสัมภากรก็รู้อยู่ดีแต่ถ้าคุณบอกว่าเออยินยอมไม่ส่งข้อมูลครับไม่เป็นไรก็ส่งบัตรคำนวณเพราะดอกเบี้ยเราไม่เยอะอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะไม่เสียภาษีครับถ้าดอกเบี้ยคุณไม่ถึง20,000มันก็จะเสียเมื่อดอกเบี้ยเกิน20,000 20, ซึ่งกฎหมายเนี่ยจริงๆที่มาที่ไปเนี่ยเขาต้องการให้ธนาคารทุกธนาคารเนี่ยเหมือนกับมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันโดยสัมภารเป็นตัวกลางก,ก็คือทุกธนาคารส่งเข้าสัมภาระสัมภารก็จะรู้ว่าใครที่มีดอกเบี้ยออมทรัพย์เกิน20,000บาทบ้างแล้วก็ทุกธนาคารน่ะหักภาษีไว้อันนี้คือที่มาที่ไปของกฎหมายซึ่งพอคุณยอมไม่ส่งถ้าคุณไม่ถึง20,000คุณก็ไม่ต้องเสียภาษีอยู่ดีแต่ว่าถามว่าธนาคารมีข้อมูล ธนาคารก็มีข้อมูลคุณอยู่เฉยๆธนาคารก็มีข้อมูลการคำนวณภาษีของคุณอยู่ดีกฎหมายฉบับนี้มันมีที่มาที่ไปที่น่ารักอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นการส่งข้อมูลธุรก,กรรมกัแบบรายการทั้งหมดของบัญชีออมทรัพย์ของคุณนะส่งแค่ข้อมูลว่าคุณเป็นใครผู้ฝากเงินเป็นใครเงินฝากมีเท่าไหร่แล้วก็ดอกเบี้ยก,กี่บาทการส่งข้อมูลส่งแค่นี้ครับเป็นการส่งข้อมูลการคำนวณแต่ถามว่าอันนี้จะจะ,จะเกิดอะไรขึ้นลองไปเชื่อมโยงกับเรื่องก่อนหน้านี้ครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าธนาคารไม่ส่งข้อมูลสำมะกคุณทายังไง จากทางน,นี้อยู่ดีมันจะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นครับเอาแค่2กฎหมายข้อนี้นะคุณจะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นเลยก็คือ1คนนี้ไม่ถูกส่งข้อมูลสัมพารเพราะว่าคุณเปิดหลายบัญชีกระจายเรียบร้อยแล้วแต่ข้อมูลดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์จะถูกส่งไปว่าคนคนนี้มีบัญชีดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เป็น10 20บัญชีเลยแต่ว่าไม่ได้ถูกส่งข้อมูลแล้วก็อาจจะยื่นภาษีหรือไม่ยื่นภาษีก็ได้อยู่ที่ว่าคุณจะหนีภาษีหรือเปล่าเห็นความเชื่อมโยงอันนี้แค่2เรื่องนะฮะพอมาเชื่อมโยงกันมาเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วถูกไหมนี่คือความน่ากลัวของการเชื่อมโยงข้อมูลที่มันออกโดยกฎหมายทีนี้ไปต่อไม่ตัวหนึ่งครับตัวล่าสุดตัวสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันนั่นคือเรื่องของภาษีอีเซอร์วิสอีเซอรก็เป็นเรื่องที่คนถาม เรื่องของ Facebook 7% Google 7%ต้องนําส่งต้องอะไรยังไงนะครับซึ่งผมได้ทําคลิปอธิบายไปแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดมากกว่าน,นั้นก็คือว่าในประกาศฉบับหนึ่งนะครับที่กรมสรรพกรเนี่ยให้ผู้ที่มีหน้าที่ส่งอย่างเช่น Facebook หรือ Google เนี่ยเขาทํารายงานด้วยครับเป็นรีพอร์ตนี้นะครับ detail of transaction in output tax r e p o r t เห็นตัวหนึ่งไหมครัสําสคัญมากๆเลยมันมีช่องหนึ่งเขียนว,ว่า customer name ID ีอีเมลแพลตฟอร์มต่างๆที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับสัมภาระแล้วมาเก็บกับเราเนี่ยเขาไม่หน้าที่ส่งข้อมูลเราไปด้วยข้อมูลที่ว่าก็คือข้อมูลอะไรนะครับข้อมูลที่เป็นชื่อ ID อีเมลแปลว่าสัมภาระก็พอจะมีข้อมูลส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนะที่พอจะรู้อ่ะทีนี้ผมรวม3เรื่องให้ฟังมันเกิดผลอะไรขึ้นนะฮะเพื่อหเห็นภาพชัดเจนสมมติผมเป็นคนขายของออนไลน์ผมซื้อแอดใน Facebook แต่ว่าผมไม่ได้จดแวดสิ่งที่เกิดขึ้นคือ f a c e b o o k เนี่ยจะนําส่งข้อมูลมมมมถกกกั้้ยเรราาะว่จ็็บตองนนนนสสีีใหหด ค่าโฆษณาเยอะจังเลยมาดูข้อมูลในถนนหน่อยสิไปเชื่อมโยงกันไปเชื่อมกับอะไรอ่ะไปเชื่อมกับข้อมูลยื่นภาษียื่นหรือเปล่าจ่ายค่าโฆษณาเยอะแบบนี้ทำไมไม่ยื่นภาษีนี่คือหนึ่งช็อตนะไปเชื่อมเรื่องของธนาคารส่งข้อมูลสัมภาระสมมุติว่าผมกระจายข้อมูลนี่กระจายธนาคารนี่เปิดหลายบัญชีไม่ถูกส่งให้สัมภาระไปดูข้อมูลดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ปรากฏว่าไอ้บัญชีที่เปิดเป็นออมทรัพย์ข้อมูลถูกส่งมาแปลว่าคนนี้จ่ายค่าแอดเยอะแล้วเฟซบุ๊กก็เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มกับเขาไว้เพราะว่าผมต้องจจ่่่่่่าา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 ายยยยยยยถถถูููกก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 กมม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 ััััั้้้้้้้้นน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 หหใรรรณีีีีีีผผตตตอออออองงงงเเเเไไไวววป็ทททุขแแลลคคืภษดบบิฝฝพ์ญชธ แค่เชื่อมแค่นี้ครับก็พอจะดเดาได้แล้วนะครับว่าคนคนนี้เป็นยังไง3เรื่องที่ยกมาครับสรุปแบบนี้นิดนึงฮะมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นแค่3มเรื่องนี้นะผมลองอนุมานแบบลองคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงในกรณีถ้าผมเป็นคนดูข้อมูลพวกนี้ผมจะเชื่อมโยงไงนี่ผมลองคิดแทนสัมภาระดูให้ฟังว่าเอ๊ย ถ้าเป็นผมผมคิดแบบนี้ได้แล้วคนที่ใช้กฎหมายคนที่มีเทคโนโลยีแล้วมี Data มีข้อมูลพวกนี้เขาจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่ามันอาจจะไปเชื่อมกับข้อมูลค่าน้ำค่าไฟมันอาจจะไปเชื่อมกับข้อมูลในการที่ผมแบบซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านก็ได้เป็นเงินสดแล้วไปมีข้อมูลโอนบ้านหรือมันอนาคตเนี่ยแพลตฟอร์มที่เป็นพวกเนี่ยครับต่างๆอะ่ะทั้งหลายอะ่ะพวกแบบคอม m m e r ์ซทั้งหลายที่ผมไปเปิดอยู่อะ่ะเขาอาจจะถูกออกกฎหมายใหม่มาให้ส่งข้อมูลกับสัมภาระก็ได้เรื่องพวกนี้เราไม่รู้เลยครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าสิ่งที่เาราาา้้อนนนคคคืขมเเัทิ นาใครจะบอกว่าเอ้ยตรงนี้วิธีนี้เลี่ยงภาษีวิธีนี้ทาแบบนี้ได้อะมันอาจจะทําได้กับกฎหมายเรื่องหนึ่งแต่มันไม่อาจจะทาไม่ได้กับกฎหมายข้ออื่นกฎหมายเรื่องอื่นแล้วพอมันมาเชื่อมกฎหมายหลายข้อกันมาเชื่อมกับเทคโนโลยีที่เมื่อกี้เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นช่องโหว่ทันทีแล้วมันเห็นข้อมูลผิดปกติแล้วการประมวลผลเนี่ยมันไม่ได้ประมวลผลโดยคนนะมนประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์โดย,ย Data นั้นไอ้พวกนี้ข้อมูลต่างๆถ้ามันเชื่อมกันดีๆทําได้ดีๆเนี่ยแปลว่าอะไรเกิดขึ้นคนที่หนีภาษีหรือคนที่เลี่ยงภาษีเนี่ยมัังกวว้้มตตแลบ็ผ ถามกับเรื่องนี really anyway. This, ้ครับกลับไปที่จุดยืนฮะเราจะทํายังไงระหว่างหนึ่งคือหนีต่อไปหลายคนอาจจะบอกว่าเออก็อย่างหนีต่อไปทําไมอ่ะไม่ผิดอ่ะก็ไม่อยากจ่ายภาษีซึ่งอันนี้ผมไม่ว่าเลยนะว่าถูกหรือผิดคือการไม่อยากจ่ายภาษีเป็นเรื่องที่แล้วแต่ความรู้สึกของคนเลยครับว่าถูกหรือผิดอยากจ่ายไม่อยากจ่ายเป็นความรู้สึกแต่ข้อกฎหมายมันคือบอกให้เราต้องเสียภาษีถ้าคุณไม่อยากเสียภาษีแต่คุณทําผิดกฎหมายแปลว่าคุณมีสิทธิ์จะต้องจ่ายค่าปรับจ่ายภาษีหรือจ่ายเงินเพิ่มต่างๆที่เป็นโทษของมันโจของผมคือเวลาพูดว่าหนีต่อไปเนียต้องงจะไ็ เงินมากแค่ไหนจะต้องโดนน,นู่นนั่นนี่หนักแค่ไหนนี่คือสิ่งที่ต้องคิดไว้ล่วงหน้าครับว่าวันหนึ่งถ้าเราโดนขึ้นมาเราจะโดนอะไรบ้างแล้วมันเป็นต้นทุนเท่าไหร่ที่เราต้องจ่ายซึ่งปัญหาก็คือคนที่เลือกหนีมักจะไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ในการตัดสินใจกับอีกกลุ่มนึงฮะก็จะบอกว่าเข้าระบบให้ถูกต้องสิการเข้าระบบให้ถูกต้องมีต้นทุนของมันอยู่ครับสิ่งที่คุณทําอยู่ในวันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณทําได้เช่นถ้าคุณเข้าระบบคุณอาจต้องบวก87%คุณบวกได้ไหม7% อเองของเอกสารเรื่องของการทํารายการต่างๆให้ถูกต้องแต่ในระยะยาวบอกได้อย่างหนึ่งว่าการเข้าระบบมันมีข้อดีกว่านี้อย่างหนึ่งก็คือคุณได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงของตัวเองในระดับหนึ่งยิ่งคุณเข้าระบบมากแค่ไหนคุณได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้นแต่แน่นอนนะครับข้อมูลที่มันมากขึ้นมันตามด้วยต้นทุนที่มากขึ้นการเลือกระหว่างทางเรื่องไหนก็ตามฮะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกแล้วก็ทําความเข้าใจมันว่าคุณจะเลือกทางไหนซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าการหนีต่อไปมันจะเกิดปัญหาระยะยาว เนื่องจากเทคโนโลยีต่างๆที่เราพูดกันมาทั้งหมดและไม่รวมสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตถ้ามองในมุมรัฐรัฐต้องการให้คณเสียภาษีเยอะที่สุดอยู่แล้วครับแล้วก็ต้องหาวิธีจัดเก็บให้ได้มากที่สุดแต่ถ้ามองในมุมเราครับเราจะทาไงก็ได้ให้เรายังมีกําไรอยู่และเราอยู่รอได้นี่คือโจทย์สําคัญดังนั้นคิดให้ดีครับจะเลือกทางไหนเป็นสิทธิของคุณแต่ทางที่คุณเลือกคุณต้องเข้าใจมันแล้วรับความเสียงที่เกิดขึ้นให้ได้ฝากไว้สําหรับคลิปนี้ครับผมอ่ะทั้งหมดนี้เดียยวเเรราาุกันนออ่่ะมมมืๆพใ ของการจัดการของคนที่เจอปัญหาผมว่าปัญหามันเกิดขึ้นเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะสิ Hence, deals, ่งที่ต้องเลือกสิ่งที่ต้องตัดสินใจก็คือว่าเราต้องดูต้นทุนของเราเราต้องดูรายได้ของเราดูกําไรของเราให้เป็นแล้วก็ถ้าเรามีข้อมูลในการตัดสินใจที่พอเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าเราควรเลือกทางไหนในอนาคตบอกได้เลยครับว่านโยบายต่างทุกอย่างมันต้องมาแน่ๆอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องมีการเก็บข้อมูลเรามากขึ้นเรื่อยๆแต่คําถามก็คือว่าเมื่อมันมีพวกนี้เกิดขึ้นเราจะรับมือยังไงนี่คือสิ่งที่เราต้องเลือกก็ต้องทำความ แล้วก็ยังมีกําไรอยู่มีเงินเหลืออยู่มีเงินเก็บอยู่อันนี้คือสิ่งสาคัญที่ต้องทําไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตามครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฮะฝากกดติดตามแท็กสวรหนอมนะครับในช่องทางที่ดูอยู่ฮะดูช่องทางไหนก็กดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครมีความเห็นยังไงมีไอเดียแบบไหนอยากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าคลิปนี้ต้องบอกว่าเกิดจากมุมมองผมที่อยากจะมาแชร์ไอเดียทุกคนว่าในอนาคตสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็เราต้องจัดก,การแบบไหนยังไง ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมที่คิดว่าผมพอจะช่วยได้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่อไปครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ